อนุสนธิพระธรรมเทศนาพระสังคีนีผูกที่สหก เทศนาโดยพระปัญญาปัญญาสโลวัดร่ำเปิงตาโปทาราม ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องศรัทธานาบุญทุกท่านสดับรับฟังดังจะได้เทศนาต่อไปนี้ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อิ ตาเนยะธาเนเขตายะมาติกาสังกะหิเตธัมเมปะเพตะโตตะเสตุงกันตะเมธัมมากุสลาติอิตัง ปันตาภาจานิยังอาลันทังตถายะเตตังยะสะเมงสะมาเยกามะวจลังกุสลังจิตตังอุปันนังโหติ ปันธมังกามวจลังกุสลังตันติตัน ติ ตั้งแต่นี้จังได้สำแดงยังกัมปีพระธรรมสังเกเน ผูกทวนสาวหกโดยอากรรมปริยายยังภาจานิยะเป็นตนตามดังอันทางการทาบาทตนสืบต่อไปไปนา เพื่อให้เป็นพระโยจนะแก่พุทธศาสนาเฮพุทธปริสันตังลายตลาบต่อเต้าหาปันพระวาสาแด่เตอ ตามดังบาลีอันเมมานแต่เก้าอันพามพุทธเจ้าหากเทศนามาเบื่อพระสงฆ์และตะลงสำแดง ยังประเภทแห่งธรรมอันนับเข้าในมาติการาอันพระปรมาสวัสดาหากได้สำแดงกิ่งตาลานเป็นบทภาจนิยกาถา เบื้องต้นหัวเทวาการตามเมธรรมากุศลาดังนี้เป็นต้นว่าธรรมฝูงได้เป็นโกศลดังได้สำแดงเทศนามา ในผูกทวนสาวหานั้นและในภาจนิยาการทาต้นหัวตีหากเฮเมกรรมปริยายว่า ในสมัยกาลเมื่อใดกามาวจลาจิตกุศลภาคตเกิดขึ้นมาเป็นตนเป็นการสำแดงยังกามาวจลาจิตดวงแรกตนหัวตี ตามในบทแห่งภาจานิยานั้นว่ามีมหาวาละสัมภาการคือได้แก่ธรรมวาวัตนา วาละหนึ่งสังกาหวาละสองสุญญตาวาละหนึ่งและส่วนอันว่าธรรมวาวันตวาละนั้นได้ออกมาเป็นสอง คือได้แก่อุเตสวาละหนึ่งเป็นนิสาเตวะอาสวาละหนึ่งส่วนอุเตสวาละนั้นเมปาเลเจตอยู่สี่คือเมกำหนดสี่อันได้แก่พุทธาหนึ่ง สมายะเนเตสะหนึ่งธรรมเนเตตันหนึ่งแรงอาปามานาหนึ่งกรรมว่าการตเมธรรมากุศลานั้นได้ทำทั้งหลายฝูงใด เป็นกุศลอันหากนางเป็นพุทธากรรมว่าสมัยใดกามวจลากุศลจิตมีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมเป็นอารมณ์หากบังเกิดขึ้นในสมัยนั้นดังนี้ ได้ชื่อว่าสมัยนิเตสะกรรมว่าพัสสะตลาบถึงอวิเคปะนานเป็นธรรมนิเตสะกรรมว่าหรือว่าธรรมฟุ้งอื่นที่บอกมีรูปบังเกิดขึ้นนะ พ่อปัจจัยฟุ้งอื่นอันเมในกาละเมื่อนั้นก็หากได้เจอว่าเป็นโกศลดังเนนั้นจริงได้เจอว่าอปนาแล คำว่าการตามเมธรรมังกุศลาแปลว่าธรรมฝูงใดเป็นกุศลดังนั้นก็หากเป็นกเทตุงากามยตายุอปุสา คือหากเป็นกรรมธรรมเพื่อต้องการแก่ส่วนว่าพุทธานั้นมีห้าภาการคือว่าพุทธาเพื่อส่องเล็งดูอย่างสิ่งที่บ่ได้หันนั้นหนึ่ง พุทธาเพื่อเรียบเรียงและท่องถามอย่างการหันแจงตนหนึ่งปุษาเพื่อตัดเสียยังกามสลังสงสัยหนึ่งปุษา เพื่ออนุญาตหนึ่งปรึกษาพุทธาเพื่อจังแก้หนึ่งดังเนกรรมพุทธาเพื่อสอดส่องที่ยังสิ่งอันบ่หันแน่นั้นได้แก่การพุทธา เพื่อรู้เพื่อหันเพื่อจังเพื่อเป็นจรณาเพื่อแจ้งใสเพื่อลักษณะที่ตนยังบ่ได้หันบ่ได้จังบ่ได้ยังบ่ได้สั่งพิจารณาดูตลัดทอง และบ่แจ้งใสเดพุทธาเพื่อแลเทียบเคียงแลการหันอันนั้นได้แก่ปุษาไต่ถามลักษณะ ที่ตนได้รู้แล้วได้หันแล้วได้ยาสั่งแล้วได้ตลัดท้องแล้วได้แจ้งสายแล้วโดยและเทียบเคียงกับโดยปันเดนตาฟุ้งเอินปาพุทธา เพื่อตานเสียยังกรรมสลังสงสัยนั้นได้แก่ปุษาเพื่อเหือเสียงกรรมสงสัยปุษาเพื่ออนุญาตเพื่อตานเสีย ยังกรรมสลังสงสัยนั้นได้แก่ปุษาเพื่อจักใจและไต่ถามสักสายเล็งหันเหือผู้ฟังมันว่าเป็นสันใด เหมือนดังสัมปัญโยพามปุณธเจ้าตาลานถามเพคงว่าหมู่ท่านตั้งหลายเข้าใจว่ารูปมันเตี้ยงอ่านจะลือหรือว่าบ่เตี้ยงแล้ว เพคงตั้งหลายกาบทนสาว่าบ่เตี้ยงแรงก่อนตาลัดแถมว่าสิ่งใดมันบ่เตี้ยงแล้วสิ่งนั้นมันเป็นสุขหรือว่าเป็นทุกข์นั้นจะเพโคจริงตอบว่าเป็นทุกข์จริงตาลัดถามแถมว่า สิ่งใดมันบ่เตี้ยงเป็นทุกข์มีความเป็นแผลไปเป็นธรรมดาควรแล้วหรือว่าสิ่งอันนั้นมันเป็นของแห่งเราเป็นเราเป็นตัวของเรา บ่ควรแต่และดังนี้อันนี้ก็เป็นพุทธาเพื่ออนุญาตพุทธาเพื่ออาจากแก่นั้นได้แก่สิ่งใดก็ได้แก่พุทธาสติปัฏฐานตั้งสี่นั้นได้แก่สิ่งอันใด บุญสาสามภาคการเบื้องต้นเตียนย่อมบอกมีแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายอันนี้เป็นโดยอันเหตุประกอบสารได้เพราะเหตุว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายบ่รู้บ่หันบ่เล็งแล และบ่สั่งและบ่ได้เป็นจลานาบ่แจ้งสายนั้นบ่ได้เป็นในอดีตอนาคตปัจจุบันนะเหตุดังอันการพุทธา เพื่อส่องเล็งแลอย่างสิ่งที่บ่หันอันนั้นบ่ได้มีแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายและสิ่งอันใดที่พระพุทธเจ้ารู้แจ้งตลอดแล้วสิ่งอันนั้ นา สามัญนาพามเทวดามารพรหมฝูงได้ฝูงหนึ่งยังจังเป็นผู้ที่เพียบเตรียมได้ด้วยการหันอันนั้นเตียนย่อมบอกมีจานและเหตุดังอานาการปูนสาเพื่อเพียบเตรียมการจริงบอกมีแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายพระพุทธเจ้าทั้งหลายล้วนแต่ได้หมดเสียแล้วยังความสลังสงสัย ในสิ่งตั้งมวลเหตุดังอันการพุทธาท่องถามเพื่อตัดเสียยังกรรมสลังสงสัยจริงบอกมีแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ส่วนอันว่าการปูนสาท่องถามแถมสองประการนอกจากสามประการเบื้องต้นนั้นจริงบอกมีแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายในสองประการนั้น คำว่าการตามเมธรรมังกุศลาแปลว่าธรรมฝูงได้เป็นกุศลนั้นควรรู้ว่าเป็นปุญสาเพื่อแก่ผู้กะละผู้ใดบ่อาจว่าจากรู้ได้ว่าการกระทำอันใดโดยกรรมว่า ธรรมต่างหลายเป็นกุศลดังนี้แหละแต่เมื่อกล่าวว่าธรรมฝูงได้เป็นกุศลดังในการที่แห่งธรรมต่างหลายฝูงนั้นถูกกล่าวถาม ก็พางกรเกิดขึ้นเหตุดังอันพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสถามในธรรมที่อันสมควรตะลงกล่าวชี้โดยบทว่าธรรมฝูงได้ และเป็นกุศลดังเนสัมปัญโยพามพุทธเจ้าตะลงสำแดงที่ท่านหากได้ตรัสถามโดยกรรมสองประการ ว่าธรรมฝูงได้เมโกศลดังนี้เนื้อความแห่งกรากรรมสองอันนี้ได้สำแดงไว้แล้วในกาละเบื้องต้นหัวที่ปูนแล เพราะเหตุอันใดจึงได้ตรัสว่ากุศลธรรมมาเหมือนดังในบทแห่งมาติกาได้ลำดับบทว่าธรรมกุศลดังนี้ หากเมกรรมแก่ว่าเพื่อจังสำแดงยังประเภทแห่งธรรมโดยว่าในอาเพศธรรมมาเนตานกวนตะลงสำแดงแต่ธรรมพระการเดียวเท่านั้นก็คือธรรมฝูงนานา หากเมมากนางเหลือประเภทที่ประเภทอันเป็นกุศลเป็นตนเหตุนั้นในบทนี้จึงตะลงสำแดง แต่ธรรมเท่านั้นการสำแดงนั้นบ่ใช่ว่าสำแดงโดยโวหารโดยว่าธรรมฝูงนั้นบ่ควรสำแดงโดยประการต่างๆบ่ควรสำแดง โดยคำว่าเป็นธรรมเพราะเหตุว่าการสำแดงโดยประเภทก็ย่อมเป็นเหตุให้นำเอามายังปฏิสัมภิทายา นา การสำแดงธรรมโดยประเภทว่ากุศลธรรมาดังนี้ก็ได้สำแดงกำปุณสากตเมธรรมากุศลดังนี้ เพื่อการลงสำแดงประเภทแห่งธรรมฝูงนั้นในเมื่อสำแดงธรรมเมประเภทแล้วก็เป็นอันตะลงสำแดงประเภทก็กระทำให้เป็น ที่เข้าใจโดยในง่ายแก่ผู้ใดยินได้ฟังตั้งหลายตั้งแต่นี้ต่อไปควรรู้ปริยายโดยกรรมว่าได้กาละสมัยได้กามาวาจลากุศลเจ นา อันเกิดขึ้นดังนี้เป็นต้นสัมปัญโยพระพุทธเจ้าได้ตะลงสำแดงจิตในสมัยคือกำหนดเอาสมัยแล้วตะลงสำแดง ว่าจิตมีอยู่ในกาลสมัยอันใดในกาลสมัยอันนั้นผัสสะก็บังเกิดมีเวทนาก็มีดังนี้เป็นต้นที่ได้ตะลงสำแดงมาดังนี้ เพื่อให้รู้แจ้งอย่างสาธรรมต่างหลายมีผัสสะเวทนาเป็นต้นที่จังรู้ตัวได้ยากอันกำว่าสมัยนั้นหมายความได้หลายอย่างหลายประการ พร้อมกันเรื่องหมายความว่าขณะหมายความว่ากาละหมายความว่าได้เนื่องหมายความว่าละเสียเนื่องหมายความว่ารู้ตลอดดังนี้แหละ ที่หมายความว่าพร้อมกันนั้นหากเมนในกรรมตั้งหลายเป็นตนถึงสันใดก็ดีวันผู้ก็ดีหมู่เฮาจะเข้าไปฟ้า เฮือตันการละตันสมัยที่หมายความว่าขณะนั้นเหมือนดังกรรมว่าการปฏิปฏิพรหมจริกรรม ก่อนเตียนย่อมเมนในขณะเดียวสมัยเดียวนี้ความหมายกาละนั้นเหมือนในกรรมว่าเมสมัยอันล้อน และในสมัยวุ่นวายที่หมายความว่าผสมโจมนมนั้นเหมือนดังในกำว่าเมสมัยอันใหญ่ในป่าอันใหญ่กำว่าสมัยใหญ่ในป่าใหญ่หมายความว่า มีการผสมโจมนมใหญ่ติดในป่าใหญ่นั้นที่หมายความว่าเหตุนั้นเหมือนดังในกำวานดูกลาพันตาเละต้านบ่รู้แจ้งสมัยอันใดแก่ตาน บ่รู้แจ้งยังเหตุพละในการล่านเตพระพุทธเจ้าได้สาธิตสำราญอยู่ในเมืองสาวัตถี พระพุทธเจ้าได้ตะลงรู้เล่าว่าเพหมู่เพคุพันธาลิบ่ได้กาตำเหอบริสุทธิ์ในสิกขา ในศาสนาแห่งพระสวสารดาดุกลาพันตาเละแม่นวันตานบ่รู้แจ้งตลอดสมัยดังนี้อันว่าสมัยนี้หมายเอาเหตุที่ว่าหมายเอาเหตุติทินั้นเหมือนดังใดกรรมตั้งหลายเป็นต้นว่า เมื่อปานเลพานจางกาผู้เป็นลูกแห่งสามนามุทิกาผู้มีมานะถือตัวว่ากูวิเศษในกาลสมัยคาบนั้นได้อาศัย อยู่ในอารามแห่งมเลกาอันเป็นที่บอกกล่าวสมัยเต็มไปโดยไม่เลี่ยอันเมสาลาเองอาเด็กดังนี้คำว่าสมัยที่หมายเอาเตนที่หมายคำว่าหันหมายเอาการได้หันนั้นเหมือนดังกำตั้งหลายเป็นตนผู้ที่เรียกว่าปันเดนตา ก็เพราะว่าอาเพศสมัยคือได้พโยจนะในปัจจุบันนะไปนาดังนี้ก็หมายเอาการละเสียนั้นเหมือนดังได้กรรมตั้งหลาย เป็นต้นว่าได้การตามเสียงอาแห่งตุกเสียงแห่งตุกแลเพราะในสมัยอันชอบดังนี้กำว่าสมัยในที่นี้หมายเอากำละที่หมายเอากำรู้แจ้งตลอดนานเหมือนดังได้ กรรมตั้งหลายเป็นตนว่าทุกหมายกรรมว่าเบียดเบียนนึกหมายเอากรรมว่าตกแต่งนึกหมายกรรมว่าเล่าร้อนนึกหมายเอากรรมว่าเป็นแผลนึก หมายเอากรรมอาเพศสมัยหนึ่งดังนี้อันกรรมว่าอาเพศสมัยในที่นี้ได้แก่การรู้ตลอดนั้นผู้ที่มีกรรมรู้ควรรู้อย่างสมัยห้าภาคา นะ คือว่าการพ้องเพียงกันหนึ่งขณะหนึ่งกาละหนึ่งประสุมหนึ่งเหตุหนึ่งดังนี้ อันว่ากุศลอันในสมัยใดกามาวากุศลจิตบังเกิดขึ้นดังเนปันเดตะตั้งหลายควรรู้แจ้งยังสมัยห้าภาการ อันเมการพร้อมเพียงการเป็นต้นการพร้อมกันนั้นได้แก่การพร้อมกันโดยปัจจัยตั้งหลายที่การตำพาลา อันตัวไปสมเร็จก็ดีกรรมว่าคณะได้แก่คณะสมัยปันติปันติพมมันจริยกรรมปาสุมจุมนมแห่งธรรมทั้งหลายมีภาษาเป็นต้นแถมกล่าวคือกาลปัญญาติได้แก่ปัญญาติบัญญัติเวลากำหนดสิ่งนั้นเป็นต้นจิตตกาละรูปกาละหรือว่าอติตกาละ อานังกันตกาละหรือว่าวิจกาละคือเมื่อเวลาว่างอันปิจวานกิจจะและกุศลกาละเมื่อกิจจะพิจารณาฝูงนั้นคือมันงอกงามมา หรือว่าอุปาตกาละเวลาเกิดสาลากาละเวลาแก่เวตนิยตกาละเวลาเมื่อเสวยอารมณ์สัญญาจนะกาละจำได้อนะหานะกาละเวลาอาบน้ำปานะกาละเวลาดื่มกินน้ำกามนะกาละเวลาจะเดินเที่ยว ทานะกาละเวลายืนบุปหะกาละเวลายามเจ้าสายันละหะกาละเวลาอันแรงและเวลากาละเวลากลางวัน วิวาและกลางวันละติกาละเวลากลางคืนดังนี้เป็นต้นกาละฟุงนี้การว่ากาละปัญญาติตังมวนาที่ได้ชื่อว่ากาลปัญญาติเพราะว่าเป็นของบ่มีอยู่ตามสภาวะกรรมว่าผสมจุ่มนมแห่งธรรมตั้งหลายนั้นได้แก่ผสมจุ่มนมภาษาเวทนาเป็นต้นแล การว่าโลจังกาลผสมจุ่มนมดังนี้แล้วควรรู้จังเหตุเกิดปัจจัยแถมตัวเหตุและปัจจัยนั้นก็เตียนยอม มีอยู่ในเป็นอันมากเหมือนดังปัจจัยที่ละเนิกเกิดถึงรูปที่จังหันโดยจังขุตาละเนิกถึงแสงสว่างแจ้งเป็นต้นก็เป็นปัจจัย แห่งวิญญาณตั้งหลายมีจักขุวิญญาณเป็นต้นที่จักบังเกิดในตะวันตั้งหกมีจักขุตะวันเป็นต้นกับตั้งปัจจัยสาวสี่ในกัมปี มหาปาทานตั้งนาปูนแลในปัจจัยสาวสี่ยกเอาวิปากปัจจัยและปุสสาจตปัจจัยนี้ปัจจัยนี้ออกหน้ากว่านั้นปัจจัย แห่งกุศลตั้งมวลปัจจัยตั้งหลายฝูงนั้นตั้งมวลหมายเอากรรมว่าเหตุในที่นี้ควรรู้เป็นเหตุอันมีเป็นอันมากนาง ตามตะวันและปัจจัยนี้เนื้อความตั้งหาก็มีกรรมว่าการพร้อมการเป็นตนนั้นควรรู้ต้านกำหนดไว้โดยศัพท์ว่าสมัยในที่นี้ดังนี้แล ก็มาได้ศัพท์ว่าสมัยนั้นหมายอวการพร้อมกันหนึ่งคณะหนึ่งเวลาหนึ่งกาละหนึ่งผสมหนึ่งผสมนั้นนี้และเป็นเหตุและกรรมว่าสมัย ดังนั้นหมายกรรมว่าในเมื่อเหตุใดมีอยู่กามาวจระกุศลจิตนั้นจริงบังเกิดขึ้นดังนี้หนึ่งกามาวจระจิตนั้นเกิดขึ้น ในสมัยใดคือว่ากาละเมื่อใดดังนี้หนึ่งกามาวจระจิตนั้นเกิดขึ้นในขณะใดการพร้อมเพียงได้ในขณะอันใด และธรรมตั้งหลายมีภาษาเป็นต้นเกิดในขณะนั้นโดยการพร้อมเพียงนั้นเหตุดังนี้หากสุดเสียงแห่งความผูกทวนสาวหกก็มีโดยภาการ ดังกล่าวมานี้แล วิจันจนาพันธรรมเทศนาอภิธรรมสังกินีกถา อันเมมาในบุตรแห่งภาจานิยะผูกทวนสาวหกก็บังคมสมเร็จเสด็จ